สดๆจากป่าเด้อค่ะพี่น้องใน <laughs> จ
หอมเครื่องเนาะ
ี แต่จีสวยๆค่ะ
ใส่ไปเลย
แต่ชอบเด้อค่ะ ใส่เกลือหลายกะอย่าใส่น้ำนัวหลายน้ำปลาร้านะจ๊ะ
หอม <laughs> กินแบบจุใจเลย
ไม่ได้กินดนเติบไปได้เนาะ
แม่นสวัสดีครับ ล้างเห็ด
สวัสดีค่ะ พ้อกันอยู่บ้านเด้อค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องแกงเห็ดเนาะ ได้เห็ดมาอู้สะอ่อนเห็ดค่ะมีแต่จุ่มๆเลยเนาะทั้งเห็ดนั่นแหละเห็ดแดงค่ะ
เป็นเห็ดรวมส่วนมากเนาะมื้อนี้
มื้อนี้เป็นเห็ดรวมจ้ะมื้อนี้
ครับ
นี่ซันนี่ล้างแล้ว อันนี้น้ำที่สองจ้ะโอ้เนาะ
นี่แหละโอ้ยแกงใส่กันเลยสุดยอดเลย
แกงแซ่บเด้อค่ะแกงแซ่บแกงหวานพี่อันพี่จี้จีเพิ่น เห็นเห็ดละอยากค่ะ <laughs> ก็เลยสิแกงสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะจ้ะมื้อนี้ เป็นแกงเห็ดรวมเด้อค่ะ กำลังตุปุติปิยังไงกำลังขึ้นเนาะงามๆเลย
เห็ดก็
ค่ะ
เห็ดรวมเนาะเห็ดเป็นเห็ดดินเนาะช่วงนี้เนาะ
ถ้าเด็ เป็นเห็ดดินเห็ดเครื่องจ้ะ
คาดว่าสิเป็นเห็ดเครื่องล่ะที่ออก
แล้วก็เห็ดกอเนาะ
ก็มีเห็ดกอ
ส่วนมากส่วนหลายเลย
เราก็สิทันเขาบ่ทันเขาดอก
<laughs> ค่ะจะได้กะให้รับชมวิธีการแกงได้เด้อค่ะสูตรสานิดนะจ๊ะ แกงแบบบ้านๆค่ะ
บ่คือไผ
<laughs> คือไผได้ในเนาะมีผู้เดียวเนาะ
บ่คือไผ
เริ่มแกงเห็ดกันค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิใส่ตะไคร้เด้อค่ะต้นหอมแดงเนาะกระเทียมพริกค่ะแล้วก็ที่ขาดสำคัญบ่ได้เลย <laughs> ที่สำคัญขาดไว้เลยเนาะ
ผักติ้ว
ผักติ้วจ้า อ้าวใส่ทุกอย่างลงไปเลย
หรืออาจจะเป็น ส้มม่วงก็ได้ครับ
สมม่วงหรือว่าใบชะม่วงเนาะ
แม่น
แต่ภาคใต้เขาจะเอิ้นใบชะม่วงค่ะ
ที่
รอน้ำเดือดอีกสักครู่นึง
ทำให้มีรสเปรี้ยว นะครับ เป็นส่วนผสมที่สำคัญ
ต่อไปกับ วัตถุดิบหลักของเราค่ะ เห็ดรวมจ้ะ เห็ดสดๆจากป่าเด้อค่ะพี่น้องใน <laughs> จ
หอมเครื่องเนาะ
ี แต่จีสวยๆค่ะ
ใส่ไปเลยสดเป็นคำเป็นคำโอ้
รอเดือดสักครู่
ได้กินนานแล้วแกงเห็ด
ปรุงรสด้วย
ผงนัว
ผงนัวค่ะหนึ่งปลายช้อน
ขาดบ่ได้เลยเด้อพี่น้อง
ลงไปไกลๆเด้อเราเห็ดเข้า
ลองชิม
นี่
อร่อย
ผงนัวไปแล้วเหลือน้ำนัวเนาะ
ให้น้ำนัว
แต่น้ำนัวน้ำขุ่นค่ะพี่น้อง น้ำแดงกึ้งค่ะอันนี้คือน้ำจากเห็ดแดงเด้อค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะครับ
มันเป็นยาเย็นเด้อจ้ะกินนี่ดีต่อสุขภาพ็
บ่เป็นพิษเป็นภัยเป นน้ำอร่อยครับน้ำแซ่บน้ำนัว
แซ่บอ่ะน้ำนัวตามเข้ามา ต่อด้วยน้ำนัวจ้ะ เดี๋ยวแต่มักแล้วแต่ชอบเด้อค่ะ ใส่เกลือหลายกะอย่าใส่น้ำนัวหลายน้ำปลาร้านะจ๊ะ
หอม <laughs>
<laughs> เช้านี้สินักปลาร้ามากกว่าน้ำเกลือนะจ๊ะ
เหลือนิดๆ
หอมแห้งค่ะ น่ากินมากเลย ยอด มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันจ้ามื้อนี้
โอ้เดือดบุบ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 เลย
แถมนิดหน่อยจ้ะ
ลูกโดด
นิดหน่อยนิดหน่อย
สำหรับคนที่ชอบครับชอบเผ็ด ถ้าเผ็ดก็เพิ่มลูกโดดเข้าไปครับ กินเผ็ดๆผู้เดียวไปเลย ตอนสุดท้ายครับ
ปิดไฟบ่
ปิดไฟ
<laughs>
<laughs> ใส่ก่อนนำเด้อ
ไฟ ใส่ผักอีตูจ้ะหรือว่าแมงลักเด้อค่ะ
บ่ ได้ใส่ก่อนนะ <laughs>
ว่าบางคนเพิ่นก็ชอบเป็น ผักขะเนาะ ผักขะหรือว่าผักละค่ะ เฮ็ดเรียบร้อยจ้ะแกงเห็ดสาวนิดเด้อค่ะ แกงแบบ พื้นบ้านค่ะแบบง่ายๆเลยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานค่ะพี่น้อง ไป พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แกงเห็ด
อืม
แกงเห็ดรวมเด้อค่ะ ส่วนมากก็เป็น
นี่ก็สุดยอดแล้วเห็ดรวม
กอแดงเนาะแล้วก็ เห็ดเครื่องค่ะเห็ดดิน เลยนี่ ชามใหญ่ๆเลยค่ะ
กินแบบจุใจเลย
ไม่ได้กินโดนเติบไปได้เนาะ
แม่น แหม ดอกเห็ดมา สดสอดละคำละคำเนี่ย
สวยๆทั้งนั้นเลย
เว้ย
ไปค่ะกินข้าวน้ำกันจ้ามื้อนี้
น้ำลายไหล โอ้เหลือของแซ่บอีก
เหลือเห็ดผึ่งเด้อค่ะ <laughs> คำแรกของซันนี่เป็นเห็ดผึ่งนะคะอันนี้เห็ดผึ่งน้องยุ่งเนาะได้มาดอกหนึ่งจ้ะ
ใหญ่ๆ
อุ้ยหอนเลยค่ะ หวานนัวปลาแดก
นั่นน่ะชิมเห็ดอยู่ชิมแต่น้ำ
เอ้าจริง ถ้าอร่อยดอกเห็ดอร่อยน้ำก็อร่อยค่ะเพราะว่าน้ำเขามาจากดอกเห็ดเนาะ
อืม
หอนอยู่เนี่ยเสียงแห้งอ่ะ
โอ้ใส่มันรู้บ่ทันฮอดดอก อืม
ยั่วๆค่ะพี่น้องเลย
อีสดเลยอันต่อไปยังบ่ได้กิน <laughs>
<laughs>
อ้าว
สุดยอดอาหารป่าบ้านเฮาเด้อค่ะ เฮ็ดสดๆเนาะ
เอาล่ะมันสิหมด
เอาละอีกแล้ว
มันสิกินนำแหน
ยามใดก็ไม่ได้เอาละพี่น้อง
่ น่ะ สดเอาสดเอาสามล่ะ
ขวัญคำหนึ่งอยู่อันนี้คำสอง พิมพ์เฮ็ดกอครับพิมพ์เฮ็ดกอกอจุบ
อืม
เอาชิมเห็ดขาวแหน่ เห็ดขาวก็ยังอยู่ชิมแหน่
อร่อยนะ แซ่บอีหลีค่ะ อาหารป่าบ้านเฮาเนาะค่ะ เดี๋ยวมาสดๆจากป่ามาแกงกิน สุดยอด อ่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวกับซาเด็ดกับแกงเห็ดเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาทำเมนูค่ะ ให้เบิ่งเนาะ เป็นแกงเห็ดรวมค่ะ ส่วนมากก็จะเป็น กอแดง เห็ดนาเลเนาะค่ะ แล้วก็เห็ดข้าวแป้งค่ะ แกงเห็ดรวมนี่แซ่บค่ะ ส่วนมากก็จะมีรสชาติของเห็ดอื่นๆรวมมานะคะ ก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง ละโงกกับรสชาติหนึ่งค่ะ กอแดงอย่างเดียวกับรสชาติหนึ่งค่ะ แต่ว่าแกงเห็ดรวมนี่คือที่สุดละค่ะ อย่างนั้นมันเดียว
เร็ว
ตอนนี้ก็ขอขอบคุณเด้อค่ะพี่น้อง ทุกๆกำลังใจค่ะ ที่มีให้สาวเน็ตเนาะ บ่าวโรจน์อีสานพาลุยลุยทุกหมายค่ะ
หิวตาลายตาสั่นนะนี่
<laughs> จะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้อง จะได้กับพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ คลิปนี้สาวเน็ตก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีค่ะ